ไบรท์เนเน่กับความอบอุ่นความหวานนะคะ ก็คือแบบหวานจนน้ำตาลเรียกพี่ แถมงานนี้ซึ้งด้วยจ้ะ เกิดอะไรขึ้นติดตามค่ะ เผื่อหมอใหญ่มาเสิร์ฟแล้วค่ะ เรียกได้ว่านี่ค่ะเป็นงานสำคัญของสาวเนเน่พรณภานั่นเองนะคะ เมื่อวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาค่ะ โดยงานนี้ค่ะมีหนุ่มไบรท์นะคะ หวานใจแล้วก็หนุ่มกราฟคณาวุฒิเนี่ยนะคะ มาให้กำลังใจแบบติดขอบเวทีเลย ซึ่งมันก็เป็นโมเมนต์สุดน่ารักเลยนะคะ เมื่อเนเน่เนี่ยร้องเพลงนะ แล้วก็มองหาไบรท์แล้วก็เดินมาหาไบรท์ค่ะ แล้วก็จับมือให้กราฟยืนขึ้นเพราะว่ากราฟเนี่ยนะคะเขานั่งอยู่ข้างๆไบรท์นั่นเอง จับมือกราฟเสร็จแล้วให้ยืนขึ้น แล้วเขาก็ไปจับมือไบรท์ค่ะอย่างหวานซึ้งเลย ด้วยความรู้สึกที่แบบว่ามองหน้ากันนะคะ แล้วทีนี้เนเน่ก็ปล่อยโฮออกมานะคะ ท่ามกลางงานเลยค่ะ ซึ่งไบร์ทก็ไม่รอช้าก็ดึงสาวเนเน่เข้ามากอดปลอบใจแบบภาพนี้เลยนะ นี่นะคะ เป็นภาพที่เขากอดกันแต่ว่ามีภาพที่แบบว่าเฮ้ยมีภาพอยู่ภาพหนึ่งที่แบบไบรท์มองหน้าเนเน่คือด้วยความแบบความในใจล้วนๆเลยอะไปดูกันเลย นี่นะคะ ก็เป็นภาพที่ไบรท์เองนะคะ ก็มองเนเน่นะคะ ด้วยสายตาที่แบบ เออน่ารักเนาะอ่ะก็เมามอยนะคะ คอมเมนต์กันได้ตรงนี้เลยค่ะ ก็ สาวเนเน่กับไบรท์น่ารัก